สวัสดีครับ ผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้พาทีมงานช่างแขกโคราชานะครับ มาติดตั้ง โซลาร์เซลล์ rooftop นะครับ อันนี้เป็นขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ ที่บางแสนนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผม นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งรางอยู่นะครับผมก็ ทำ ราง สอง string นะครับ string ละเก้าแผงนะครับ ทั้งหมดก็ สิบแปด แผง สอง string ก็เท่ากับ สิบแปด แผง นะครับกับอินเวอร์เตอร์ขนาด ห้า กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดค่าไฟอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ ตอนนั้นก็พี่ อาร์ อาร์ ครับ อาร์ เจ้าของ ร้านซักรีดนะครับ อันนี้ก็จะเปิดเป็นร้านซักรีดนะครับ ก็ค่าไฟอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับผม อันนี้เราก็ติดประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ช่วยลดค่าไฟ นะครับ ลงอีกประมาณเดือนละ สามพัน นะครับ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับ ก็วันนี้เมื่อคืนนี้ก็เริ่มติดกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอน ตอนประมาณ หกโมงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็ติดได้สองรางนะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งต่อ นะครับ ติดรางเสร็จก็จะเอาแผงขึ้นแล้วก็เรียงแผง เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่า วิธีการติดตั้งราง โซลาร์เซลล์ rooftop บนหลังคา เขา ติดตั้งยังไงครับ บางท่านอาจจะไม่ไม่รู้นะครับ ไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ จะทำเป็นคลิปเผยแพร่นะครับเผื่อท่านใดสนใจที่จะติดตั้งเองนะครับ ประกอบ เป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ ก็แต่แนะนำก็ต้องไปเรียนพื้นฐานมาก่อนนะครับ ให้รู้ว่าระบบ off grid on grid เป็นยังไงนะครับผมการติดตั้งโซลาร์เซลล์ on grid ติดตั้งแบบไหนนะครับ ต้องเราต้องรู้พื้นฐานของ ของเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับผม นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันนี้วันที่ ยี่สิบนะครับ มาเมื่อวานนี้ตอนเย็นแล้วก็ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็จะเดินสาย เข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับผม เอาอินเวอร์เตอร์ไว้ด้านล่างนะครับ ตรงนั้นช่างก็กำลังร้อยสายอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย เดินเข้าไปในบ้านนะครับ แผงนะครับ แผงที่เราใช้เป็นแผง มาตรฐาน Tier One นะครับ เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ซึ่งอยู่ใน list ของ Tier One นะครับ เป็นของยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะครับ Zenshine Solar นะครับผม เป็นแผง Poly นะครับ เพราะบ้านเราเป็นเขต เมืองร้อนนะครับ แผง Poly เขาก็จะ เสถียรกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไฟ report นะครับ ก็จะบอก ถึง สเปค ต่างๆในค่าที่เขาวัดได้นะครับ ในการผลิตของมาตรฐานการผลิตของแผง Tier One นะครับ ก็จะบอกเป็นเป็น list มาแบบนี้นะครับ ว่าแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ย สเปคที่เขาวัดได้คือเท่าไหร่นะครับผม นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เป็น บาร์โค้ดนะครับของแผ่นนะครับ ทั้งหมด สามสิบ แผ่นนะครับ ต่อพาเลทหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแผง สามร้อยยี่สิบห้า วัตต์ นะครับผม เป็นเกรด A มาตรฐาน Tier One นะครับ มาตรฐาน Tier One ก็คือต้องเป็น Tier One นะครับ ไม่ใช่ว่า ผลิต ผลิตมาตรฐาน Tier One แต่ยังไม่ได้ขึ้น list Tier One อันนั้นก็ยังไม่ถือว่า เป็น Tier One แท้ๆนะครับ เป็นแค่บาง เป็นแค่ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า โอ เอ็ม โอ เอ็ม จี อะไรสักอย่างนะครับ ผมตรงนี้ต้องขออภัยไม่ค่อยแน่นะครับ มันจะมี ผลิตมาตรฐาน Tier One แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่ใน list Tier One ก็มีนะครับ เป็นแผง ที่ เราต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่า list Tier One เนี่ยมันขึ้นมีของยี่ห้ออะไรบ้างที่ขึ้นใน list Tier One นะครับ อันนี้แผงก็ผมใช้ทั้งหมด สิบแปด แผงออกเป็นสอง string นะครับ string ละเก้าแผงนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับแผงผมใช้ สิบสอง busbar นะครับ แผง Poly สิบสอง busbar สามร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เราจะขึ้นไปดูวิธีการ วิธีการติดรางนะครับ ขั้นแรกแล้วก็ อุปกรณ์ก็จะมี ตัวรางนะครับ รางก็จะยาว ตัวนี้รางจะยาว ยาวสี่เมตรยี่สิบนะครับ ผมต่อสอง ต่อทั้งหมด เก้า เก้าแผ่นนะครับ สตริงละเก้าแผ่น เก้าแผ่นก็ใช้อยู่ประมาณสองรางกว่าๆนะครับสองรางกว่าก็ สองรางก็อีก สองรางก็แปดเมตรสี่สิบนะครับเมตรอ่ารางละสี่เมตรยี่สิบ สองรางสี่เมตร สองรางแปดเมตรสี่สิบแล้วก็บวกอีก อีกแปดสิบนะครับก็เป็นเก้าเมตรนะครับ เก้าเมตร ยี่สิบนะครับมันก็จะพอดีกับกับแผ่นที่จำนวนเก้าแผ่นนะครับก็ลองคำนวณดูนะครับแล้วก็ ระยะ ระยะวางตัวเขาเรียกว่าตัว ตัว L ที่สำหรับยึดกับ กับหลังคา Metal Sheet ก็ ระยะอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ หรือถ้านับ ถ้านับร่องก็ประมาณอันนี้ หนึ่งนะครับสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดอย่างนี้นะครับก็วางเป็นเป็นระยะระยะอย่างนี้นะครับก็ อ่าผมอันนี้ผมก็จะวางอ่า ระยะ ที่จะถี่หน่อยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ นะครับแต่สามารถอ่าวางห่างกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆก็แนะนำให้อยู่ประมาณนี้นะครับมันจะแข็งแรงกว่า นะครับในการรองรับแผงนะครับ อันนี้ก็จะอ่า เปลี่ยนนะครับจริงๆน็อตหลังคามันจะเป็นน็อตอ่าน็อตซิงค์แบบนี้นะครับอ่าหัวที่ที่ติดมาเนี่ยเป็นหัวสแตนเลสเราก็จะใช้เป็นหัวสแตนเลส หัวน็อตตรงนี้นะครับจะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมาทั้งชุดเป็นสแตนเลสเปลี่ยนไปเลยนะบางคนเขาไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยตรงนี้ให้นะครับ นะครับ ก็อ่าอันนี้เรียกว่าตัว L นะครับ L ยึดกับ กับ อ่าโครงหลังคาของ Metal Sheet นะครับ อ่าถ้าเป็นแบบของกระเบื้องหลอดคู่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ของ ซี แพ็ค ก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นแบบของ Metal Sheet นะครับ แล้วก็อ่า มันก็จะมีแผ่นกาวยางอยู่ข้างล่างแล้วก็ วางแผ่นกาวแล้วก็ยิงแล้วก็เอาซิลิโคนนะครับ อัดรอบนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่วนะครับผม นะครับแล้วก็ การต่อ การต่อรางนะครับรางเวลาต่อเราก็จะ เราจะใส่กาว ใส่กาวนะครับใส่กาวนะครับทุกจุด นะครับทุกจุดที่มีการต่อนะครับผม ที่มีการต่อเพื่อให้ อ่า กาวมันถึงกันนะครับบางครั้งเราต่อต่อไว้เฉยๆมันจะ กาวมันจะไม่ถึงกันนะครับเราต้องต้องต่อแบบนี้นะครับ นะมันก็จะมีแผ่นกาวอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อให้มันจิก เพื่อให้มันจิกเข้าไปในเนื้อของอลูมิเนียมนะครับเพราะว่าอ่าอลูมิเนียม มันถ้าหน้าสัมผัสหน้าสัมผัสชนกันเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่ไม่ อ่าวิ่งหากันนะครับเพราะว่า ผิวที่เขาเคลือบมาเนี่ยมันทำให้ กาวมันไม่สัมผัสกันนะครับเราต้อง ใช้วิธีการใช้แผ่นที่มันจิกกดเข้าไปเพื่อให้มันเพื่อให้กาวมันวิ่งหากันนะครับอันนี้ก็จะเป็น เทคนิค อย่างหนึ่งนะครับที่เราควรที่จะ ให้ความสำคัญกับเขานะครับผมเพราะว่ากาวเวลาฟ้าลงอะไรเงี้ยมันจะต้องถึงกันทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้มันการให้ให้ไม่ให้มันขาดจากกันนะครับผม อันนี้ก็ ใส่กาวอย่างนี้ ใส่กาวทุกตัวอย่างนี้นะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการติด ติดตั้งรางนะครับผม ต่อเป็น อ่าสองสตริงนะครับก็ ก็ทั้งหมด ก็จะเป็นสี่รางแบบนี้นะครับนะ ระยะห่างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ตอน สายๆนะครับก็จะเอาแผ่น เอาแผ่นขึ้นแล้วก็จะ เตรียมติดตั้งแผ่นแล้วก็จะมา รีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็นการ อาศัย ใช้ซิลิโคนนะครับแดบนะครับ ใช้แดบนะครับแดบอัด อัดรอบ อีกทีหนึ่งนะครับผม เราจะไปดูมันจะเป็น จะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอ่ายางอย่างนี้นะฮะยางรองแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็หัวน็อตจะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจากหัวน็อตธรรมดาอย่างนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะครับ กาวก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ เป็นวิธีการติดตั้งรางนะครับอันนี้ก็ทีมงาน ก็จะมีน้องนะครับหยุด ปิดภาคเรียนก็จะมา มาฝึกมาทำนะครับ เป็นน้อง เยาวชนนะกำลังเรียน อยู่ในช่วงปิดเทอมก็มาช่วยนะครับ หารายได้ให้ครอบครัวนะครับผม อันนี้ก็น้องแก้วอันนั้นน้องคิวนะครับแล้วก็น้องโก้อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เป็นเด็กที่ขยันนะครับช่วยพ่อแม่นะครับผมก็ เป็นการเรียนรู้นะครับเพื่ออนาคตเขาจะได้ไปประกอบอาชีพได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ลูกค้าก็เปิดร้านซักรีดอยู่นู้นนะ โอเคเดี๋ยวอีก สายๆนะครับจะ พามาดูวิธีการ ใส่ แผงโซลาร์เซลล์นะครับว่าต้องวางแผงยังไงนะครับการวางกาวต่อแผ่นวางยังไงนะครับผม เดี๋ยวก็จะพา มาดูอีกรอบหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับ